ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ไพ่ได้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การดวงอาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งหรือไม่ตรงเลยก็ได้บางเหตุการณ์อาจจะเกิดกับเราบางเหตุการณ์จะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา เพราะว่าเราไม่ได้ดูเป็นการส่วนตัวเป็นดวงโดยรวมนะคะ ในเรื่องของความรักอาจจะมีแบบเป็นไวเบอร์ซ่าก็ได้สำหรับคนโสดมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นดวงสลับกันก็ได้ในเรื่องของความรักนะสำหรับเรากับเขาคนนั้นนะคะ นะก็เป็นไปได้นะคะ อยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็น guideline ในชีวิตนะคะ อย่าไปยึดติดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อย่าเอามาเป็นประเด็นเนาะว่าเอ๊ะมันต้องเกิดแบบนั้นต้องเกิดแบบนี้ แล้วก็อย่าไปยึดติดอะไรมันมาก บางเหตุการณ์อย่างที่บอกว่ามันอาจจะไม่เกิดกับเราเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดใดๆนะคะ จนกว่าเราจะตัดสินในชีวิตของเราเองนะคะ ต้องขออภัยนะอาจจะมีน้องแมวขึ้นมาป่วนนะคะ สายฟ้านะขึ้นมาป่วนนะคะ ตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของ การงานนะสำหรับของคนที่เกิดปีกุนนะคะ คนที่เกิดปีกุนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำงานในเรื่องของบริษัทองค์กรต่างๆ ห้างร้านต่างๆนะ เดือนนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ไม่ว่างานคุณจะติดขัดหรืองานคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตาม เพราะที่ผ่านมานะเหมือนกับว่ามีอะไรแบบยุ่งเหยิงมากเลย การทำงานอาจจะไม่ทันหรือบางทีทำงานไปแล้วอาจจะเขาเรียกว่าได้มาแก้ไข แต่เดือนนี้ดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือนะ แล้วก็มอบหมายหน้าที่ให้กับเรานะ บางคนทำงานในองค์กรทำงานบริษัทบางทีอายุยังน้อยแต่ว่าได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนะ เหมือนกับว่าเขาเห็นศักยภาพของเราละค่ะ ว่าตัวของเราสามารถทำงานตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะ แล้วก็เห็นผลงานของคุณนะคะ เนี่ยเห็นไหมอาจจะมีการเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ อาจจะจากพนักงานธรรมดา อาจจะได้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ หรืออาจจะได้เป็นหัวหน้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเป็นหัวหน้าเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกน้องจะนำผลงานมาให้นะคะ เดือนนี้เหมือนกับเราไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอนั่นเสร็จละมันจะเหมือนกับว่ามันมีข่าวดีในเรื่องของการงาน บางคนก็ อาจจะมีการตอบรับจากลูกค้าที่เกิดว่าทำการค้าต่างประเทศ หรือทำในเรื่องของการส่งออกนะคะ ลูกน้องจะนำผลงานที่ดีมาให้นะคะ ตรงนี้เนาะ ถือว่าโอเคนะดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ บางคนก็ได้เดินทางไปอบรมไปสัมมนาถึงต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ เป็นการเพิ่มพูนในเรื่องของศักยภาพของการทำงานเนาะต่อมาสำหรับคนที่ทำงานราชการ ถ้าคนที่ทำงานราชการเดือนนี้ คุณอาจจะ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องของตำรานะคะอาจจะมีในเรื่องของการอบรมการสัมมนาการเป็นพี่เลี้ยงนะคะในหน่วยงานต่างๆหรือการเป็นวิทยากรการได้ไปออกหน่วยออกสอนอะไรนะคะแลกเปลี่ยนความรู้นะคะเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคทุกอย่างในเรื่องของการงานนะอาจจะเหนื่อยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเพราะว่าเราได้รับหน้าที่มอบหมายเยอะแต่เดือนนี้ดูเหมือนกับว่าทำอะไรมันก็ราบรื่นราบเรียบแล้วก็คุณอาจจะได้รับตำแหน่งได้รับคำชมได้รับในเรื่องของเกียรติบัตรเพราะว่าผ่านจากการฝึกการอบรมมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะเดือนนี้นะคะให้คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะคาดไม่ถึงอาจจะได้รับตำแหน่งแทน คนที่เขากำลังจะ เขาเรียกว่าไงอะ จบจาก การทำงานตรงนี้หรือเป็นการใกล้เกษียณอายุอะไรก็เป็นไปได้นะอาจจะมีการทาบทามมีการเอาไปพูดคุยก่อนว่า ถ้าจะให้เราทำตำแหน่งนี้เราจะไหวไหมอะไรผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้คุณนะคะมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะเนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็พ่อค้าแม่ขายขายในเรื่องของออนไลน์นะคะแล้วก็คนที่ค้าขายหน้าร้านนะคะถ้าเป็นค้าขายออนไลน์ถือว่ายอดของคุณปังนะเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็ตามนะถือว่าหยิบจับอะไรก็คือได้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะเพราะสินค้าของเราอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ตรงนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ มีลูกค้าเก่าเพิ่มลูกค้ามีลูกค้าใหม่เพิ่มลูกค้าเก่าก็กลับมานะคะตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะค้าขายอะไรนะคะในเรื่องของออนไลน์ช่วงนี้ถือว่าปังมากเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นห้างร้านนะเป็นร้านก็จะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะพวกร้านอาหารพวกผับพวกบาร์นะคะน้ำดื่มแล้วก็จะเป็นพวกชากาแฟเป็นช็อปนะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยว นะคะสามารถที่จะแบบว่า มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเยอะนะคะตรงนี้ถือว่าดวงโอเคเลยนะในเรื่องของการค้าการขายนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือระวังเรื่องของอารมณ์เดือนนี้คุณอาจจะ เขาเรียกว่าไงอะ เครียดง่ายแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนเดือนนี้นะคะเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องเข้ามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวของเราแบบ ต้องเป็นแบบนั้นต้องเจอปัญหาแบบนั้นแบบนี้จะมีคำถามต่อทำให้เราเอามาเครียดกับงานนะคะตรงนี้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอาจจะเอาเรื่อง ส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานก็ได้อย่าเพิ่งมีหุ้นส่วนอย่าเพิ่งไปลงทุนกับใครนะคะอาจจะถูกชักดาบได้นะเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินการเงินถือว่าโอเคเลยนะการเงินของคนที่เกิดปีกุนเด็กนำโชคนะหรือบางทีอาจจะมีเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคหรืออาจจะได้โชคจากเด็กๆถ้าเกิดว่าเสี่ยงโชคก็ให้เด็กๆเป็นคนหยิบให้ก็ได้นะคะ อาจจะหยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ได้นะคะไว้ลุ้นกับเขาเป็นขวัญและกำลังใจนะคะเราก็ไม่ได้บอกว่าต้องทุ่มเทอะไรมากมายนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็อาจจะได้เงินปันผลเงินตกเบิก เงินในเรื่องของค่าตำแหน่งอะไรก็ได้นะเป็นไปได้หมดทุกอย่างตรงนี้นะคะเงินจากการค้าขายงานพิเศษของคุณได้หมดเลยนะคะถือว่าการเงินโอเคนะคะแต่จะหมดไปในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเช่นเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ take care ดูแลคนอื่นดีก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนอื่นเยอะนะคะเช่นเลี้ยงดูนะคะญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้นะคะการเงินโอเคนะคะต่อมามาดูในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ความรักเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับคนรักหรือครอบครัวนะแฟนอาจจะทำงานต่างชาตินะคะหรือว่าทำงานต่างถิ่นต่างแดนนานๆได้มาเจอกันทีบางที 2-3 เดือนได้มาเจอกันทีนะคะ หรือบางคนเป็นปีมีแต่การสื่อสารกันนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบหวานแหววเหมือนแต่ก่อนแต่ว่ามีการพูดคุยกันไม่ได้ขาดสายนะหรือบางคนที่เกิดว่ามีความตั้งใจอยากจะมีบุตรเดือนนี้อาจจะมีบุตรมีการตั้งครรภ์ได้นะโดยที่คุณคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่มีแหละแต่เดือนนี้อาจจะมีบุตรก็ได้นะตรงนี้นะคะคาดหวังในเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะอาจจะได้บุตรชายบุตรสาวได้หมดเลยนะคะหรือบางคนนะคะ อาจจะมีงานเลี้ยงงานแต่งนะคะ เนี่ยเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็ได้ในเรื่องของครอบครัวหรืออยู่กันมานานแต่ยังไม่มีพิธีแต่งงานเดือนนี้คุณอาจจะมาคุยกันในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายก็ได้นะคะถือว่าโอเคนะในเรื่องของความรักคนมีครอบครัวเนาะจะได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มด้วยนะคะ สำหรับคนโสดโสดแบบสนิทเลยนะโสดแบบไม่มีใครเลยคุณจะเจอรักต่างวัยหรือเจอรักต่างแดนนะ เจอในเรื่องของโลกออนไลน์หรือบางทีอาจจะเจอจากคนในแบบ พื้นที่เดียวกันแต่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ได้นะตรงนี้ก็เป็นไปได้หมดนะคะเนี่ยเป็นไปได้หมดแต่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเรานะคะตรงนี้นะคะ เปิดประตูหัวใจได้เลยนะคะแต่ว่าคนโสดที่ผ่านมาตัวของคุณเองเหมือนเหนื่อยอะนะคะเหมือนว่าอยากหยุดพักเนาะเหมือนบางคนอาจจะอยากไปถือศีลอยากจะปฏิบัติธรรมก็ได้รู้สึกว่าความรักช่วงนี้มันเหมือนกับ เข้ามาแล้วก็ผ่านไปมันยังไม่มีอะไรที่แบบ โอเคสำหรับคุณอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้แหละคุณจะเจอในเรื่องของรักออนไลน์อย่างที่บอกเนาะนะคะก็ลองเปิดใจดูนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้สำหรับคนที่แบบว่าคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไงมั่งต้องระวังนะคนคนนี้อาจจะมีใครอีกคนอยู่หรือเปล่านะคะอาจจะมีใครอีกคนที่แบบเราคาดไม่ถึงหรือเขาอาจจะมีภรรยาหรือมีสามีแล้วก็ได้นะตรงนี้นะคะพยายามดูนะคะว่าเขาไม่ให้สถานะของเราก็เพราะว่าเขาอาจจะมีตรงนี้หรือเปล่าหรือบางคนเคยมีแต่ยังไม่ได้หย่าร้างนะคะตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นสถานะในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็นรักทางไกลอย่างที่บอกนะรักกับคนต่างชาติต่างศาสนาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจถามว่าเขารู้สึกดีไหมเขารู้สึกดีกับเรานะเขาอยากสานฝันกับเรานะคะแต่ ตัวของเขาอาจจะติดในเรื่องของภารกิจการงานแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะหรือสภาพความเป็นอยู่ยังไม่พร้อมนะคะตรงนี้นะคะก็สามารถคุยได้นะแต่ว่าอาจจะเหงานิดนึงเพราะว่าระยะทางมันห่างไกลกันเนาะนะคะต่อมามาดูในเรื่องสุขภาพสุขภาพระวังในเรื่องของอารมณ์นะคนที่เกิดปีกุลในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของระบบช่องท้องนะคะอาจจะมีระบบย่อยไม่ค่อยดีแล้วก็เดือนนี้อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะอีกอันนึงก็คือในเรื่องของกล้ามเนื้อจะปวดคอบ่าไหล่โดยที่เราแบบ ไม่คาดคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องปวดทำไมต้องเจ็บตรงนั้นไม่ได้ทำงานหนักมันก็จะเป็นไปได้นะในเรื่องของภาวะเครียดเส้นมันอาจจะตึงก็ได้นะคะตรงนี้เนาะในเรื่องของการเสริมดวงนะคะการทำบุญนะคะให้คุณทำบุญกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือในนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระสงฆ์นะคะก็ถวายสังฆทานได้พระไตรจีวรได้นะคะหรือจะทำบุญบริจาคเกี่ยวกับน้ำดื่มหรือการปล่อยปลานะคะตามจำนวนที่เรามีจิตศรัทธาเนาะเพื่อปลดปล่อยในสิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็ต่อชีวิตให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะคุณก็จะเจอคนอุปถัมภ์นะเดือนนี้นะคะทุกๆเรื่องเลยคนที่เกิดปีกุลมักจะเจอคนอุปถัมภ์นะเดือนนี้นะคะถือว่าดวงของคุณโอเคทุกด้านเลยนะคะการทำบุญอย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นว่าต้องทำตามที่ไพ่บอก เราถนัดแบบไหนเราทำได้เลยบางคนอาจจะซีเรียสว่าเอ้ยไปซื้อปลาไม่ได้โน่นนะเราทำสังฆทานอย่างเดียวก็ได้นะคะแค่โมทนาน้อมจิตตั้งจิตอธิษฐานเนาะบุญกุศลมันก็ได้เท่ากันแหละค่ะตรงนี้นะคะเอาละค่ะอันนี้ก็เป็นดวงสำหรับคนที่เกิดปีกุลนะประจำเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 นะคะมันอาจจะไม่ตรงกับใครหรือไม่ถูกใจใครยังต้องขออภัยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่แบบว่ามีข้อความดีๆส่งมาให้แล้วก็บางท่านก็ส่งในหัวข้อพิกอาการมาให้ถ้าเกิดมาว่างก็จะทำให้ตรงนี้นะคะขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็ สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าไงถ่ายทอดให้กับเพื่อนที่แบบเขาไม่ได้ดูคลิปดูอะไรสามารถที่แบบเผื่อแผ่เขาได้บางคนเขาอาจจะไม่พร้อมในการที่แบบเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ไม่มีเวลานะคะบางคนก็จะแชร์เพื่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกุลแล้วก็ปี ก่อนๆหน้านี้ที่ดูดวงไปเนาะนะคะทุกท่านต้องมีเขาเรียกว่าไงอะสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีในตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราอย่ายอมแพ้ ในโชคชะตาเราสามารถผ่านไปได้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคนที่เกิดปีกุลนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ